Daddy ต้องการให้พงษ์กลับไปอเมริกาเร็วที่สุด ไม่งั้นทุกคนจะตกอยู่ในอันตราย และ Daddy ก็รู้ว่าตัดสินใจช้าไป
Daddy จะบอกว่า
จะบอกว่า สิ่งที่ Daddy เคยเตือนพงษ์ Daddy เคยบอกแล้วว่า อะไรก็ตามที่พงษ์พยายามจะช่วยปริสา จะทำให้พงษ์และคนรอบๆชีวิตพงษ์ตกอยู่ในอันตราย นี่ไง เมทินีไง มันเกิดขึ้นเพราะว่าพงษ์ไม่เชื่อ Daddy เอางี้ Daddy ขอร้องพงษ์เป็นครั้งสุดท้าย พงษ์ ไปจัดการเรื่องเมทินีไปตามหาเธอ เรื่องปาริสา ให้ Daddy จัดการเอง Daddy รู้มาว่าที่ปาริสาหายไปจากโรงพยาบาลเนี่ย พงษ์พาไปใช่ไหม